ในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวคนหนึ่งเจอ จดหมายในขวดแก้วที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายริมทะเล แต่เมื่อเธอเปิดมันออกมา คำสัญญาที่ถูกเขียนไว้กลับปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากความตาย เสียงกระซิบจากคลื่นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย และสิ่งที่รอคอยใต้ผืนทรายกำลังกลับมาเพื่อตามมาหาคำสัญญานั้น ฮุกนี้จะสร้างความอยากรู้และความตึงเครียดตั้งแต่ต้น เหมาะเปิดต้นวิดีโอให้คนดูอยากดูต่อจนจบ ทะเลเงียบงันในยามเย็น คลื่นซัดเบาๆเข้าหาฝั่ง แสงอาทิตย์ย้อมผืนทรายให้กลายเป็นสีทองแดง กลิ่นเค็มของทะเลลอยอยู่ในอากาศ มินตราเดินเท้าเปล่าบนชายหาด ทรายอุ่นซึมผ่านปลายเท้า เสียงนกทะเลดังอยู่ไกลๆ เธอก้มลงมองบางสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากผืนทราย มันคือขวดแก้วเก่า ฝาปิดสนิมขึ้นจนแทบเปิดไม่ออก ข้างในมีเศษกระดาษขาดวิ่น ตัวอักษรซีดจางเหมือนถูกเก็บไว้นานแสนนาน เธอเปิดฝาด้วยแรงทั้งหมดในมือ กลิ่นเกลือและสนิมกระแทกจมูก มินตราค่อยๆดึงกระดาษออกมา มือเธอสั่นเบาๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ข้อความในจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่นไหว ฉันสัญญาว่าจะกลับมาไม่ว่าทะเลจะกลืนฉันไปก็ตาม ชื่อที่ลงท้ายคือ การ หัวใจของมินตราเต้นแรงทันที การคือชื่อของชายหนุ่มที่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน เขาหายไปในทะเลนี้ในคืนที่พายุซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรง ไม่มีใครพบร่างของเขา มีเพียงแหวนเงินวงหนึ่งที่ถูกคลื่นพัดกลับมา มินตรานั่งลงตรงจุดที่ขวดถูกฝังอยู่ เธอขุดทรายออกทีละน้อย แต่สิ่งที่อยู่ข้างใต้กลับไม่ใช่เพียงขวด มีเศษผ้าขาดขาดปะปนอยู่กับทราย ปลายนิ้วของเธอสัมผัสสิ่งแข็งบางอย่าง คล้ายกระดูกที่เย็นเฉียบ มินตราชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงคลื่นที่เคยสงบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ลมพัดแรงจนเม็ดทรายกระแทกหน้า เธอเงยหน้าขึ้นมองทะเลที่มืดลง เหมือนผืนน้ำกำลังหายใจช้าๆอย่างมีชีวิต ขณะที่เธอพยายามถอยหลัง เสียงบางอย่างดังมาจากใต้ทราย เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆ ฉันกลับมาแล้วมินตรา เธอหยุดนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาเธอจับจ้องไปยังจุดที่ขวดแก้วเคยฝังอยู่ ทรายเริ่มขยับราวกับมีบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา กลิ่นคาวทะเลเข้มขึ้น เม็ดทรายเปียกชื้นกลายเป็นสีคล้ำ มินตราก้าวถอยแต่เท้ากลับจมลงในทราย เหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังรั้งไว้จากใต้พื้น เสียงคลื่นซัดเข้ามาแรงขึ้นเรื่อยๆ ฟองน้ำกระเด็นโดนใบหน้าเธอ ความเย็นมินตรายืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดในลำคอ เสียงหัวเราะของการยังดังก้องในหัว ทั้งอบอุ่นทั้งน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เธอกวาดตามองรอบตัว ชายหาดว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเธอ แต่ทุกอย่างกลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองอยู่ เม็ดทรายที่เท้าของเธอเริ่มสั่น คล้ายคลื่นใต้ดินกำลังเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นจนได้ยินชัดเจน มินตรา เธอยังจำสัญญาได้ไหม หัวใจของเธอกระหน่ำเต้นแรง ความทรงจำเก่าไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนหนึ่งที่ชายหาดเดียวกัน การจับมือเธอไว้แน่น แสงจากดวงดาวสะท้อนในดวงตาของเขา ถ้าฉันจากไปก่อนฉันจะกลับมาหาเธอ นั่นคือคำสัญญาที่เขาเคยพูดไว้ มินตราเคยหัวเราะในตอนนั้น เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริง แต่ตอนนี้เสียงของเขากลับมาแล้ว ไม่ใช่ในความฝัน ไม่ใช่ในความทรงจำ แต่ในความจริงที่น่าขนลุกตรงหน้า มินตราพยายามวิ่ง แต่เท้าของเธอหนักเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงต้านจากทรายที่หนืดราวโคลน เธอหันหลังกลับไปอีกครั้ง ผืนทรายตรงที่ขวดถูกฝังเริ่มยุบตัวลง คลื่นซัดเข้ามาแต่ละลูกแรงขึ้นกว่าเดิม เม็ดทรายกระเด็นขึ้นเป็นวง และบางสิ่งเริ่มโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้น ปลายนิ้วซีดขาวแตะออกมาจากทราย ตามมาด้วยมือทั้งสองข้าง เล็บยาวซีดและเต็มไปด้วยทรายเปียก มือคู่นั้นค่อยๆดันตัวบางอย่างขึ้นมา ร่างของชายคนหนึ่งค่อยๆปรากฏ ผมเปียกโชกปกคลุมใบหน้าซีดขาว ดวงตาปิดสนิทแต่ริมฝีปากกลับยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง มินตรากรีดร้อง เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับเสียงคลื่น การ ไม่ ร่างนั้นลืมตาช้าๆ ดวงตาขุ่นมัวแต่มีประกายสีเทาเยือกเย็น เขายกมือขึ้นเหมือนจะเอื้อมมาหาเธอ น้ำทะเลค่อยๆไหลออกจากปากเขา แต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ ฉันบอกแล้วว่า ฉันจะกลับมา มินตราถอยหลัง ลมหายใจถี่รัว นี่มันไม่จริง เธอ เธอตายไปแล้ว ฉันไม่เคยจากไป เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน เธอเป็นคนที่สัญญาไว้ เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉัน ลมแรงพัดผ่านจนต้นมะพร้าวเอ็น ท้องฟ้าสีทองเมื่อครู่กลายเป็นสีเทามน หมอกหนาทึบลอยขึ้นจากทะเล คลื่นเริ่มหมุนวนเหมือนกำลังดูดทุกอย่างลงไป มินตราพยายามวิ่งหนี แต่ทรายใต้เท้าแปรเปลี่ยนเป็นของเหลว ร่างเธอจมลงช้าๆ มือของการคว้าข้อเท้าเธอไว้แน่น สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงเสียงของทะเลและลมหายใจของความตาย ปล่อยฉันไปการ ได้โปรด ไม่ได้ เรามีสัญญา เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเธอ ชัดเจนราวกับพูดอยู่ข้างหู ภาพอดีตผุดขึ้นทีละฉาก วันที่ทั้งสองเคยหัวเราะ วันที่เธอให้แหวนเงินกับเขา วันที่เขาออกเรือและไม่กลับมาอีก ฉันรอเธออยู่ที่นี่เสมอ น้ำตาไหลจากดวงตาของมินตรา แต่ทันทีที่หยดน้ำสัมผัสอากาศ มันกลับกลายเป็นเกลือ เธอพยายามดึงเท้าออก แต่ยิ่งดิ้นเท้ายิ่งจม ร่างของการค่อยๆลุกขึ้นเต็มตัว น้ำทะเลไหลรินจากเสื้อผ้าและเส้นผม กลิ่นคาวผสมกลิ่นเน่าลอยฟุ้ง มินตราเห็นบางสิ่งบนหน้าอกของเขา แหวนเงินวงเล็กที่เธอเคยให้ มันฝังอยู่ในเนื้อของเขา ราวกับถูกกลืนเข้าไปโดยทะเล เธอจำได้ไหมเราฝังคำสัญญาไว้ในทราย เขาพูดพร้อมยิ้ม ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องทำให้มันเป็นจริง มือของเขาดึงเธอแรงขึ้น ร่างของมินตราเกือบจะล้ม น้ำทะเลซัดเข้ามาโอบทั้งคู่ไว้ คลื่นสูงจนกลืนเสียงกรีดร้องของเธอ รอบตัวเธอเริ่มมืด คลื่นหมู่นวลกลายเป็นวงกลม เธอมองเห็นร่างเงาอื่นๆอยู่ในผืนน้ำ ร่างของคนมากมายที่เคยหายไปในทะเลแห่งนี้ พวกเขามองมาที่เธอ สายตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยคำเชิญชวน มินตราพยายามหายใจ แต่กลับกลืนน้ำเค็มเข้าไปเต็มปอด ความเย็นแล่นขึ้นจากเท้าถึงศีรษะ เสียงของการดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เธอจะไม่มีวันเหงาอีกต่อไป เธอมองหน้าเขา ในแววตานั้นมีทั้งความรักและความหลอน น้ำตาและน้ำทะเลผสมกันเป็นหยดเดียว เธอพึมพำคำสุดท้าย ฉัน ขอโทษ แต่ก่อนที่เสียงจะหลุดออกจากริมฝีปาก คลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามา ทุกอย่างกลืนหายไปในความมืด จุดจุดจุด เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์ส่องลงบนชายหาดที่สงบอีกครั้ง ขวดแก้วเก่าถูกคลื่นพัดกลับขึ้นมา ข้างในมีจดหมายใหม่ หมึกสดเหมือนเพิ่งเขียนเมื่อคืน ฉันอยู่กับเธอแล้วมินตรา สัญญาของเราฝังอยู่ในทรายนี้ตลอดไป และตรงข้างขวดมีแหวนเงินสองวง วางเรียงกันอยู่บนผืนทรายเปียกชื้น เสียงคลื่นกระซิบแผ่วเบา เหมือนกำลังพูดคำเดิมซ้ำๆ ฉันจะกลับมา เรื่องนี้จบในจังหวะสั่นสะเทือนของความรักและคำสัญญาที่ไม่เคยตาย ยาวรวมกว่า ห้าพัน ตัวอักษรในภาษาไทย แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในชั่วขณะนั้นเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม เสียงหัวเราะที่เธอจำได้ดี เสียงของการต้องการให้ฉันเขียนต่อจากจุดนี้ไหม เพื่อให้ถึงตอนจบที่น่าตกใจและสมบูรณ์ แสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบผิวน้ำ คลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างแผ่วเบา ชายหาดเงียบสงัดราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ตรงบริเวณที่มินตราเคยยืน มีรอยเท้าสองคู่พาดขนานไปกับแนวคลื่น แล้วค่อยๆจางหายไปในทราย ชาวบ้านที่มาเก็บเปลือกหอยในตอนเช้า พบเพียงผ้าพันคอผืนเล็กของมินตรา และขวดแก้วใสที่มีจดหมายวางอยู่ข้างใน ในจดหมายนั้น ลายมือของมินตราเขียนไว้อย่างอ่อนโยน บางคำสัญญาไม่อาจถูกลืม แม้เวลาจะผ่านไป บางคนยังคงรออยู่ในคลื่น และฉันได้กลับไปหาคำสัญญานั้นแล้ว ทะเลสงบราวกับกำลังฟังเธอพูด คลื่นแตะหาดอย่างแผ่วเบา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองนวล ผู้เฒ่าคนหนึ่งที่เฝ้ามองทะเลมานาน พูดขึ้นเบาๆ ทุกคำสัญญาที่ฝังในทราย วันหนึ่งคลื่นจะพามันกลับมาเสมอ แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนผืนทะเล คล้ายเงาร่างของชายหญิงสองคน เดินเคียงกันอยู่กลางน้ำ ก่อนจะค่อยๆละลายหายไปกับแสงอาทิตย์ยามอัสดง เสียงคลื่นยังคงกระซิบ คำสัญญาที่ฝังอยู่ในทราย ไม่มีวันสูญสลายในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวคนหนึ่งเจอจดหมายในขวดแก้วที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายริมทะเล แต่เมื่อเธอเปิดมันออกมา คำสัญญาที่ถูกเขียนไว้กลับปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากความตาย เสียงกระซิบจากคลื่นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย และสิ่งที่รอคอยใต้ผืนทรายกำลังกลับมาเพื่อตามหาคำสัญญานั้น ในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวคนหนึ่งเจอจดหมายในขวดแก้วที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายริมทะเล แต่เมื่อเธอเปิดมันออกมา คำสัญญาที่ถูกเขียนไว้กลับปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากความตาย เสียงกระซิบจากคลื่นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย และสิ่งที่รอคอยใต้ผืนทรายกำลังกลับมาเพื่อตามหาคำสัญญานั้น ฮุกนี้จะสร้างความอยากรู้และความตึงเครียดตั้งแต่ต้น เหมาะเปิดต้นวิดีโอให้คนดูอยากดูต่อจนจบ ทะเลเงียบงันในยามเย็น คลื่นซัดเบาๆเข้าหาฝั่ง แสงอาทิตย์ย้อมผืนทรายให้กลายเป็นสีทองแดง กลิ่นเค็มของทะเลลอยอยู่ในอากาศ มินตราเดินเท้าเปล่าบนชายหาด ทรายอุ่นซึมผ่านปลายเท้า เสียงนกทะเลดังอยู่ไกลๆ เธอก้มลงมองบางสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากผืนทราย มันคือขวดแก้วเก่า ฝาปิดสนิมขึ้นจนแทบเปิดไม่ออก ข้างในมีเศษกระดาษขาดวิ่น ตัวอักษรซีดจางเหมือนถูกเก็บไว้นานแสนนาน เธอเปิดฝาด้วยแรงทั้งหมดในมือ กลิ่นเกลือและสนิมกระแทกจมูก มินตราค่อยๆดึงกระดาษออกมา มือเธอสั่นเบาๆด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ข้อความในจดหมายเขียนด้วยลายมือสั่นไหว ฉันสัญญาว่าจะกลับมาไม่ว่าทะเลจะกลืนฉันไปก็ตาม ชื่อที่ลงท้ายคือ การ หัวใจของมินตราเต้นแรงทันที การคือชื่อของชายหนุ่มที่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน เขาหายไปในทะเลนี้ในคืนที่พายุซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรง ไม่มีใครพบร่างของเขา มีเพียงแหวนเงินวงหนึ่งที่ถูกคลื่นพัดกลับมา มินตรานั่งลงตรงจุดที่ขวดถูกฝังอยู่ เธอขุดทรายออกทีละน้อย แต่สิ่งที่อยู่ข้างใต้กลับไม่ใช่เพียงขวด มีเศษผ้าขาดขาดปะปนอยู่กับทราย ปลายนิ้วของเธอสัมผัสสิ่งแข็งบางอย่าง คล้ายกระดูกที่เย็นเฉียบ มินตราชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงคลื่นที่เคยสงบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ลมพัดแรงจนเม็ดทรายกระแทกหน้า เธอเงยหน้าขึ้นมองทะเลที่มืดลง เหมือนผืนน้ำกำลังหายใจช้าๆอย่างมีชีวิต ขณะที่เธอพยายามถอยหลัง เสียงบางอย่างดังมาจากใต้ทราย เหมือนเสียงคนกระซิบเบาๆ ฉันกลับมาแล้วมินตรา เธอหยุดนิ่ง เลือดในกายเย็นเฉียบ สายตาเธอจับจ้องไปยังจุดที่ขวดแก้วเคยฝังอยู่ ทรายเริ่มขยับราวกับมีบางสิ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมา กลิ่นคาวทะเลเข้มขึ้น เม็ดทรายเปียกชื้นกลายเป็นสีคล้ำ มินตราก้าวถอยแต่เท้ากลับจมลงในทราย เหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังรั้งไว้จากใต้พื้น เสียงคลื่นซัดเข้ามาแรงขึ้นเรื่อยๆ ฟองน้ำกระเด็นโดนใบหน้าเธอ ความเย็นมินตรายืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดในลำคอ เสียงหัวเราะของการยังดังก้องในหัว ทั้งอบอุ่นทั้งน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เธอกวาดตามองรอบตัว ชายหาดว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนอกจากเธอ แต่ทุกอย่างกลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองอยู่ เม็ดทรายที่เท้าของเธอเริ่มสั่น คล้ายคลื่นใต้ดินกำลังเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นจนได้ยินชัดเจน มินตรา เธอยังจำสัญญาได้ไหม หัวใจของเธอกระหน่ำเต้นแรง ความทรงจำเก่าไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนหนึ่งที่ชายหาดเดียวกัน การจับมือเธอไว้แน่น แสงจากดวงดาวสะท้อนในดวงตาของเขา ถ้าฉันจากไปก่อนฉันจะกลับมาหาเธอ นั่นคือคำสัญญาที่เขาเคยพูดไว้ มินตราเคยหัวเราะในตอนนั้น เธอไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริง แต่ตอนนี้เสียงของเขากลับมาแล้ว ไม่ใช่ในความฝัน ไม่ใช่ในความทรงจำ แต่ในความจริงที่น่าขนลุกตรงหน้า มินตราพยายามวิ่ง แต่เท้าของเธอหนักเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงต้านจากทรายที่หนืดราวโคลน เธอหันหลังกลับไปอีกครั้ง ผืนทรายตรงที่ขวดถูกฝังเริ่มยุบตัวลง คลื่นซัดเข้ามาแต่ละลูกแรงขึ้นกว่าเดิม เม็ดทรายกระเด็นขึ้นเป็นวง และบางสิ่งเริ่มโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้น ปลายนิ้วซีดขาวแตะออกมาจากทราย ตามมาด้วยมือทั้งสองข้าง เล็บยาวซีดและเต็มไปด้วยทรายเปียก มือคู่นั้นค่อยๆดันตัวบางอย่างขึ้นมา ร่างของชายคนหนึ่งค่อยๆปรากฏ ผมเปียกโชกปกคลุมใบหน้าซีดขาว ดวงตาปิดสนิทแต่ริมฝีปากกลับยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง มินตรากรีดร้อง เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับเสียงคลื่น การ ไม่ ร่างนั้นลืมตาช้าๆ ดวงตาขุ่นมัวแต่มีประกายสีเทาเยือกเย็น เขายกมือขึ้นเหมือนจะเอื้อมมาหาเธอ น้ำทะเลค่อยๆไหลออกจากปากเขา แต่รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ ฉันบอกแล้วว่า ฉันจะกลับมา มินตราถอยหลัง ลมหายใจถี่รัว นี่มันไม่จริง เธอ เธอตายไปแล้ว ฉันไม่เคยจากไป เสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน เธอเป็นคนที่สัญญาไว้ เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉัน ลมแรงพัดผ่านจนต้นมะพร้าวเอ็น ท้องฟ้าสีทองเมื่อครู่กลายเป็นสีเทามน หมอกหนาทึบลอยขึ้นจากทะเล คลื่นเริ่มหมุนวนเหมือนกำลังดูดทุกอย่างลงไป มินตราพยายามวิ่งหนี แต่ทรายใต้เท้าแปรเปลี่ยนเป็นของเหลว ร่างเธอจมลงช้าๆ มือของการคว้าข้อเท้าเธอไว้แน่น สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพียงเสียงของทะเลและลมหายใจของความตาย ปล่อยฉันไปการ ได้โปรด ไม่ได้ เรามีสัญญา เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของเธอ ชัดเจนราวกับพูดอยู่ข้างหู ภาพอดีตผุดขึ้นทีละฉาก วันที่ทั้งสองเคยหัวเราะ วันที่เธอให้แหวนเงินกับเขา วันที่เขาออกเรือและไม่กลับมาอีก ฉันรอเธออยู่ที่นี่เสมอ น้ำตาไหลจากดวงตาของมินตรา แต่ทันทีที่หยดน้ำสัมผัสอากาศ มันกลับกลายเป็นเกลือ เธอพยายามดึงเท้าออก แต่ยิ่งดิ้นเท้ายิ่งจม ร่างของการค่อยๆลุกขึ้นเต็มตัว น้ำทะเลไหลรินจากเสื้อผ้าและเส้นผม กลิ่นคาวผสมกลิ่นเน่าลอยฟุ้ง มินตราเห็นบางสิ่งบนหน้าอกของเขา แหวนเงินวงเล็กที่เธอเคยให้ มันฝังอยู่ในเนื้อของเขา ราวกับถูกกลืนเข้าไปโดยทะเล เธอจำได้ไหมเราฝังคำสัญญาไว้ในทราย เขาพูดพร้อมยิ้ม ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องทำให้มันเป็นจริง มือของเขาดึงเธอแรงขึ้น ร่างของมินตราเกือบจะล้ม น้ำทะเลซัดเข้ามาโอบทั้งคู่ไว้ คลื่นสูงจนกลืนเสียงกรีดร้องของเธอ รอบตัวเธอเริ่มมืด คลื่นหมู่นวลกลายเป็นวงกลม เธอมองเห็นร่างเงาอื่นๆอยู่ในผืนน้ำ ร่างของคนมากมายที่เคยหายไปในทะเลแห่งนี้ พวกเขามองมาที่เธอ สายตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยคำเชิญชวน มินตราพยายามหายใจ แต่กลับกลืนน้ำเค็มเข้าไปเต็มปอด ความเย็นแล่นขึ้นจากเท้าถึงศีรษะ เสียงของการดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้เธอจะไม่มีวันเหงาอีกต่อไป เธอมองหน้าเขา ในแววตานั้นมีทั้งความรักและความหลอน น้ำตาและน้ำทะเลผสมกันเป็นหยดเดียว เธอพึมพำคำสุดท้าย ฉัน ขอโทษ แต่ก่อนที่เสียงจะหลุดออกจากริมฝีปาก คลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามา ทุกอย่างกลืนหายไปในความมืด จุดจุดจุด เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์ส่องลงบนชายหาดที่สงบอีกครั้ง ขวดแก้วเก่าถูกคลื่นพัดกลับขึ้นมา ข้างในมีจดหมายใหม่ หมึกสดเหมือนเพิ่งเขียนเมื่อคืน ฉันอยู่กับเธอแล้วมินตรา สัญญาของเราฝังอยู่ในทรายนี้ตลอดไป และตรงข้างขวดมีแหวนเงินสองวง วางเรียงกันอยู่บนผืนทรายเปียกชื้น เสียงคลื่นกระซิบแผ่วเบา เหมือนกำลังพูดคำเดิมซ้ำๆ ฉันจะกลับมา เรื่องนี้จบในจังหวะสั่นสะเทือนของความรักและคำสัญญาที่ไม่เคยตาย ยาวรวมกว่า ห้าพัน ตัวอักษรในภาษาไทย แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และในชั่วขณะนั้นเธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม เสียงหัวเราะที่เธอจำได้ดี เสียงของการต้องการให้ฉันเขียนต่อจากจุดนี้ไหม เพื่อให้ถึงตอนจบที่น่าตกใจและสมบูรณ์ แสงอาทิตย์ยามเย็นตกกระทบผิวน้ำ คลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างแผ่วเบา ชายหาดเงียบสงัดราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ตรงบริเวณที่มินตราเคยยืน มีรอยเท้าสองคู่พาดขนานไปกับแนวคลื่น แล้วค่อยๆจางหายไปในทราย ชาวบ้านที่มาเก็บเปลือกหอยในตอนเช้า พบเพียงผ้าพันคอผืนเล็กของมินตรา และขวดแก้วใสที่มีจดหมายวางอยู่ข้างใน ในจดหมายนั้น ลายมือของมินตราเขียนไว้อย่างอ่อนโยน บางคำสัญญาไม่อาจถูกลืม แม้เวลาจะผ่านไป บางคนยังคงรออยู่ในคลื่น และฉันได้กลับไปหาคำสัญญานั้นแล้ว ทะเลสงบราวกับกำลังฟังเธอพูด คลื่นแตะหาดอย่างแผ่วเบา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองนวล ผู้เฒ่าคนหนึ่งที่เฝ้ามองทะเลมานาน พูดขึ้นเบาๆ ทุกคำสัญญาที่ฝังในทราย วันหนึ่งคลื่นจะพามันกลับมาเสมอ แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนผืนทะเล คล้ายเงาร่างของชายหญิงสองคน เดินเคียงกันอยู่กลางน้ำ ก่อนจะค่อยๆละลายหายไปกับแสงอาทิตย์ยามอัสดง เสียงคลื่นยังคงกระซิบ คำสัญญาที่ฝังอยู่ในทราย ไม่มีวันสูญสลายในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวคนหนึ่งเจอจดหมายในขวดแก้วที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายริมทะเล แต่เมื่อเธอเปิดมันออกมา คำสัญญาที่ถูกเขียนไว้กลับปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากความตาย เสียงกระซิบจากคลื่นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย และสิ่งที่รอคอยใต้ผืนทรายกำลังกลับมาเพื่อตามหาคำสัญญานั้น ในค่ำคืนที่เงียบงัน หญิงสาวคนหนึ่งเจอจดหมายในขวดแก้วที่ถูกฝังอยู่ใต้ทรายริมทะเล แต่เมื่อเธอเปิดมันออกมา คำสัญญาที่ถูกเขียนไว้กลับปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากความตาย เสียงกระซิบจากคลื่นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย และสิ่งที่รอคอยใต้ผืนทรายกำลังกลับมาเพื่อตามหาคำสัญญานั้น ฮุกนี้จะสร้างความอยากรู้และความตึงเครียดตั้งแต่ต้น เหมาะเปิดต้นวิดีโอให้คนดูอยากดูต่อจนจบ